เพื่อนๆคะ ตอนนี้พวกเราเดินทางกลับนะคะ ตอนนี้กำลังลงเขานะคะ ขอเชิญชมวิว beautiful view เลยค่ะ โอ้ mountain เยอะมากเลย เป็นพื้นที่หลายหมื่นไร่ สวยงามสวยงามค่ะ เพื่อนๆคะ This place very beautiful view. Look, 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 look. I like it very much. Beautiful tree. Very natural. Australia mountains and trees, tropical trees. อันนี้ก็เป็นป่าธรรมชาติจริงๆนะคะเพื่อนๆ คือห้ามตัดไม้ทำลายป่า มองดูแล้วหลายพื้นที่นะคะ Mountain หลายพื้นที่เนี่ย ดูแล้วเขาไม่ได้ตัดต้นไม้เลยนะคะ มีป่าเต็มเลยค่ะ ป่าอย่างหนาแน่น เป็นธรรมชาติของเขาล่ะค่ะ ต้นใหญ่ ต้นเล็ก ต้นใหญ่ ต้นแก่แล้วก็ตายไป ต้นเล็กก็เกิดใหม่นะคะ แล้วเกิดซ้อนๆกันเต็มไปหมด มีหลายพันธุ์มากรวมถึงพาล์มนะคะ นี่ค่ะ เรามองเห็นมีต้นพาล์ม รู้สึกว่าโชคดีมาก เป็นบุญตาที่ได้มาเยือนนะคะ Mountain ใหญ่ๆอย่างเงี้ย มัน Amazing มาก ทางรัฐบาลเขาก็ทำไว้สำหรับท่องเที่ยวทำได้ดีมาก มันเนี่ยมันหย่อ มันต่อกันไปหลายลูก ภูเขาหลายลูก แล้วแบบว่าระยะยาวมาก ทำให้เห็นวิวนาน รู้สึก Amazing มากค่ะ Amazing Australia. Thank you to my husband for taking me to Cairns. So beautiful mountain. I really enjoy it. ที่ชอบมากๆต้นไม้นี่แหละค่ะ ต้นไม้และภูเขาที่สูงๆเราสามารถอยู่บนภูเขาที่สูงๆเนี่ย มัน Amazing จริงๆแหละ ต้นไม้ที่สวยงาม พวกเขาทำไว้ให้สูงนะเนี่ย ดูสิ เนี่ยที่สายเคเบิลเนี่ย สูงกว่าระดับต้นไม้ แล้วก็ยอดเขานะคะ เชื่อมเขาต่อเขา แล้วก็ข้ามเขาไปหลายๆเขาอีกนะเพื่อนๆ เดินทางเนี่ย ประมาณ 15 นาทีค่ะ ที่ cable car เดินทางจาก จุดแรกถึงจุด top ของมันนะคะ แล้วก็กลับ ไปกลับก็ ครึ่งชั่วโมงประมาณนั้น นี่ค่ะ เสาที่เขาตั้งนะคะเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ นี่ อันนี้คือตั้งจุดนี้นะคะ นี่จุดนี้เป็น tower ขึ้นมา แล้วก็ กึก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  โอ้วิวสวยมาก เพื่อนๆคะ ชมวิวค่ะ โอ้ต้นไม้นี่สูงมากเลย สูงมากสูงมาก ชอบจังเลยอ่ะ ชอบแบบธรรมชาติ ชอบความร่มเย็น ตรงนั้นคงจะเป็นแม่น้ำนะนั่น river นะ river คงจะเป็นแม่น้ำนะคะนั่นน่ะ เพราะว่าเป็น ตรง ที่ไม่มี ต้นไม้ แต่มันมองไม่เห็น เห็นแต่เป็นหุบ แม่น้ำใช่แล้วล่ะ มันเป็นแม่น้ำแล้วก็ ไหลผ่าน ตรงนี้แล้วก็ลงทะเลนะคะ ดูข้างล่างค่ะเพื่อนๆดูข้างล่าง สวยไหม ยอดต้นไม้ สวยมาก สดชื่น เขียวชอุ่ม สดชื่นมากๆ นี่กระเช้านี้มี2คน สามีภรรยา ช่วงนี้จะแบบ เดินช้านิดนึงค่ะ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่มันตรง สายมันตรงค่ะ สายไม่ขึ้นสูงแล้วก็ไม่ลงต่ำ สายตรง เคลื่อนช้านิดนึง อ๋อ ตรงนั้นมันเป็นหุบเขาตรงนั้นน่ะ This one no water. เป็นหุบเขาอยู่นะ
Mm.
Valley no water.
Mm.
Not river.
This is a river, but it's empty.
Oh, empty river. Oh,
Dry river.
dry river, <laughs> dry river.
Mm.
Oh, no water.
Mm.
Oh, over there waterfall. I see waterfall. เพื่อนๆคะเจอแล้ว เจอน้ำตก โอ้มันแล้งมันไม่มีน้ำ โอ้ น้ำตกมันในอะไรนะ แม่น้ำแต่ไม่มีน้ำ waterfall เพื่อนๆคะ เจอแล้ว waterfall. Oh, I don't know where the water come from. Oh, I can see the hole, the pool, small pool, and the water come out. Can you see?
No, where's the water come from?
Come from the pool. It like sometimes the pool they come out from somewhere, I don't know.
I don't know where it comes from.
โอ้ มัน maybe come from the city.
No.
Impossible. เออ น้ำออกมาจากบ่อนั้น ค่ะเพื่อนๆ
Look, there's some water there. Down here, water.
อ๋อ เพื่อนๆคะ นี่ค่ะ เจอแล้วน้ำ แบบนี้ อ๋อ สวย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 
There they are.
เพื่อนๆคะ ชมค่ะ แม่น้ำ แม่น้ำ สวยมาก แม่น้ำ แม่น้ำระหว่างหุบเขา ไหลผ่านจุดนี้ค่ะ แล้วก็ลงสู่ทะเล ไม่ทราบว่าชื่อว่าอะไรนะคะ
Can have freshwater crocodiles. Can have freshwater crocodiles.
อ๋อ นี่ค่ะ แม่น้ำอันนี้มีไอ้จระเข้ด้วยนะคะ crocodile ค่ะเพื่อนๆ ระวังถ้าเกิดว่ามาเอาน้ำไปใช้มาอาบน้ำนะคะ นี่
You don't swim in here because it could be freshwater.
no swim ว่างี้ค่ะ no swim
It could be freshwater crocodile. I don't say it is, but it could be.
มีจระเข้
They do.
ด้วยน่ากลัว
It is their habitat. They do grow here. Where they are today, I don't know.
ค่ะ
There's not many, but they do grow.
ชมไอเนินเขาด้านนู้นค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มาจุดนี้เขาจะ slow นิดนึงให้นักท่องเที่ยวได้ชมแม่น้ำนะคะ เพื่อนๆ look back beautiful. Crocodile, crocodile baby everywhere. เฮ้ย scary. เขามีไอ้ crocodile ในแม่น้ำนะคะเพื่อนๆเขามีลูกมีเต้าเนาะ คงจะแพร่ไปเยอะเลยอะ
What? Back where? What are you talking about? No, what? How? What are you talking about? Are you talking about the train? Are you talking about the gondola?
เพื่อนๆคะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องถ่ายเครื่อง เราก็จะไปเดินที่ป่าก่อนค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าออกก่อนแล้วไปเดิน เอ็กซ์ไซส์นิดนึง แล้วก็ค่อยไปขึ้น อะไรนะรถกระเช้าต่อไปอีกนะคะเขาจะทำที่ให้เดินออกกำลังกายค่ะ มาชมป่าเพื่อเอ็กซ์ไซส์นะคะเพื่อนๆอ๋อสดชื่นจังเลย ต้นไม้งาม เดินไปเรื่อยๆค่ะ ต้นนี้เขาทำไว้ตรงกลางเลย นี่ นี่อ๋อ มันมีนี่เพื่อนๆ น้ำตก ชมวิว จุดชมวิว มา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 ตามมา ตามPaanRungมาเจ้าค่ะ อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว
Picture of all of us, Tori.
อ๋อเนี่ยตรงนั้นมันเป็นบ่อนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่า เป็นบ่อจากธรรมชาติ
It's a sign.
ตรงนั้น
Story about the art.
It's a river over about 100 million years has washed all the rock away.
อ๋ อ
Originally it was right across here,
เยอะ
just smooth, and then the river washed that away. It took 100 million years to do it.
แต่เพื่อนๆคะนี่ก็ information เกี่ยวกับน้ำตกตัวนี้นะคะ ค่ะ ก็น้ำอ่ะเซาะแล้วจนเป็นสภาพแบบนี้แหละค่ะ เป็นแบบล้านล้านปีค่ะ คิดว่าน้ำตรงนั้นอาจจะออกมาจากข้างในอ่ะ ตลอดเวลานะ ที่จะมาเป็นน้ำตกแบบเนี้ย <laughs> Why don't you go with him?
No, here.
Yes, sir.
Alright guys, 10 minutes down to Kuranda.
Thank you. Hey, I might
เพื่อนๆคะมาอีกหนึ่ง station ค่ะ พวกเราจะไปที่ village ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง คงไม่ใช่ตรงนี้แล้วนะ คิดว่าเอ้าต้นมะม่วงค่ะเพื่อนๆ ต้นมะม่วง mango tree ถ้าเกิดไม่ใช่จุดนี้นะคะ เราก็จะต่อไปอีกค่ะ จุดหมายของเราจุดหมายหน้าก็คือมันจะget out นะคะ ไปที่หมู่บ้าน มันมีหลายสถานี โอเค เดี๋ยว get out ก่อนนะคะเพื่อนๆ